ครั่นครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนพันหลั่นฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทย โอบกอดกันพริ้วไป พริ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง
สุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้องรักลีลาที่ลาเร็วรัน ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันคลื่นเครง รอรถละเลงปลุกใจ
โลกถูกเวียงวื้อไปวื้อมาสำเริงสำราญผ่านโศกสถานไทย เทพบุตรนางฟ้าไทยนึกรายเต้นไปย้ายไปโยกมา โอ้ทิพย์สุทธาสวรรค์ วิมานคนพันสุขสันต์เริงรา โลกที่อยู่ในนิทราเปลี่ยนอยู่ในควันตาควันตาเฟื่องฟลอชายไล
ครั้นคืนดังเพลงสวรรค์วิมานคนพันลันฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอ้ยกันพลิ้วไปพลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง สุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้อนรันลีลาที่ลาแรง
ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงก็รดละเลงปลุกใจ โลกถูกเวียงไปวิมาน
สำราญสำราญผ่านโศ ส่งสถานไกล เทพบุตรบนฟ้าไทยยังกลายเป็นไปย้ายไปโยกมา โอทิพย์สุธาสวรรค์ วิมานของท่านสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทราหรืออยู่ในขวัญตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ได้ โอทิพย์สุธาสวรรค์ วิมานของท่านสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทราหรืออยู่ในขวัญตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ได้ หลับจะอยู่ในนิทราหรืออยู่ในขวัญตา ฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ได้
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ผมแอ๊กโชคชัยครับ
สวัสดีค่ะ Ping Ping สรวีจากซีซั่น2ค่ะ
สวัสดีค่ะ อลิสธนสลักษ์จากซีซั่น2ค่ะ
สวัสดีครับ โตโต้ธนเดชจากซีซั่น2ครับ
สวัสดีครับวินวสินทร์จากซีซั่น3ครับ
สวัสดีค่ะพลอยธีรบิดาค่ะ ซีซั่น4ค่ะ
สวัสดีครับภูมิแก้วฟ้าเจริญจากซีซั่น4ครับ
สวัสดีค่ะ เบลล่ากนิษฐาจากซีซั่น5ค่ะ
และขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอนเสิร์ต The Golden Show 2024 ครับ
พวกเราตื่นเต้นกันมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่า The Golden Show 2024 เนี่ยเป็นครั้งที่ 2 ของพวกเราแล้ว
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเราจัดขึ้นในครบรอบ 5 ปีของรายการเราบอกเลยว่ายิ่งใหญ่ตระการตาไม่แพ้ครั้งนี้เลย
ครับไหนใครได้มาชมคอนเสิร์ต The Golden Show คราวที่แล้วบ้างครับ
โอ้โห
รอบนี้เยอะมาก
เยอะมากเลย
ยกมือกันพึบพับพึบพับ
และเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะยังจำกันได้ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยได้โชว์ร้องลิเกไปนะฮะ ส่วนน้อง Ping Ping นี่เลยก็เป็นเทพธิดาลอยมาจากซัวเถากันเลยนะฮะ
ซัวเถาค่อนข้างไกลมากนะคะ
ไกลไปเหรอ
ขอเป็นดอยใกล้ ๆ พอ
ครับผม
ไม่ไกลมาก
ผมเชื่อว่าคนที่มาดูเนี่ยน่าจะจำกันได้ว่าเราทำโชว์สนุกสนุกโชว์แปลกๆกันเต็มไปหมดเลยนะ
ครับ
อย่างผมก็ได้เป็นหุ่นไล่กา
ครับ
พี่แอ๊ก
เป็นแซกโซโฟน
ไม่พี่ไม่ได้เป็นแซกโซโฟน
เล่นเป็นแซกโซโฟน
เป่าครับเป่า
พี่เป่าแซกโซโฟนใช่แล้วซึ่งคอนเสิร์ตนี้พี่แอ๊กจะดูดแซกโซโฟนด้วย
ไม่มี
ไม่ใช่นะน้องอลิสจำได้ไหมปีที่แล้วทำอะไร
จำได้ค่ะ ปีที่แล้วอลิสเล่นเป็นพจมานในเรื่องบ้านทรายทองค่ะ เราชอบมาก ๆ เลยค่ะ
จะบอกว่าพจมานเนี่ยไม่ได้มีแต่ในคอนเสิร์ตนะ คือเคยเห็นน้องเป็นพจมานมาตั้งแต่ในรายการไหนขอเสียงดังๆให้พจมานหน่อยได้ไหมครับ แฟนๆรายการก็ต้องเคยได้เห็นน้องแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นที่ยังเห็นในรายการเนี่ยคือยังตัวน้อยๆยังเป็นเด็กอยู่เลยเจอกันอีกทีคือโตเป็นสาวโตกว่าพี่ไปเยอะมากแล้วด้วย
ถูกต้อง ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับน้องอลิส
16 ค่ะ
16ยังขนาดนี้เลย
ฮาเลย
พี่ขอถามส่วนสูงได้ไหมคะ สูงเท่าไหร่คะ
สูง174
ไม่ต้องถามถึงตรงนี้ ไม่ต้องถามถึงตรงนี้เลย นี่ส้นสูงแล้วนะคะ ยังสูงไม่เท่าถึงหูน้องเลยค่ะ
ดีแล้วนะที่ 174 ถ้าไป 2 เมตรนี่จะน่ากลัวกว่านี้
พอแล้วนะลูก
เรามีเด็กอีกคนนึงด้วย
ใช่ เรามีเด็กอีกคนนึง
หนูปะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่หนูเลยค่ะลูกค่ะ
แป๊บนึงนะผมขอเสียงหนูป้าคะอีกทีได้ไหม
ไม่กล้าแล้วปล่อย
นี่น้องเบลล่า
เบลล่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ 17 ปีแล้วค่ะ
แต่ละคน
มีแต่เด็กน้อย
เนาะ
เลข3ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เราสองคน
โอ้เราก็กำลังจะเข้าเลข3แล้วซีซั่น1รู้สึกว่าตัวเองเริ่มโตขึ้นโตขึ้นเรื่อย
เราอย่าพูดเรื่องอายุกันเยอะครับ ด้านล่างใจไม่ดีแล้วฮะ
ๆเอางี้รอบที่แล้วนะครับหลาย ๆ คนก็คงประทับใจกับคอนเสิร์ตที่พวกเราเนี่ยเตรียมมาให้
ครับ
แต่ว่า